การได้กินเกี๊ยวสักมื้อที่นี่ก็เหมือนกับการได้ฉลองปีใหม่ในยุค แปดสิบ คุณแค่ให้เนื้อหมูสองสามช่างแก่แม่ไม้คนหนึ่งไม่นึกเลยว่าแม่ไม้คนนั้นกลับอยากจะมาเป็นภรรยาของคุณจากตอนที่แล้วขอเพียงเป็นซากศพพวกมันก็กล้าที่จะจัดการถ้าเป็นอย่างนั้นซากลูกเสืออีกไม่นานก็จะถูกกินจนไม่เหลือแม้แต่ขนดูท่าแล้วพวกเราคงมีแต่ต้องโค่นต้นไม้เท่านั้นเฟิงเฉิงหมิงคิดอยู่นานก่อนจะเอ่ยขึ้นช้า ฮ่าฮ่าคิดหาวิธีที่ดีกว่านี้ไม่ออกแล้วจริง ฮ่าฮ่าหวังอันตอบรับอย่างจนใจทั้งสองคนบรรลุข้อตกลงกันหวังอันพูดกับเฟิงเฉิงหมิงท่านลุงงั้นท่านเฝ้าอยู่ที่นี่คอยดูพวกนกอะไรพวกนั้นไว้ข้าจะไปเอาขวานมาหลังจากเฟิงเฉิงหมิงรับคำก็เรียกสุนัขทั้งสี่ตัวเข้ามาแม้ว่าสุนัขทั้งสี่ตัวจะดูเป็นปกติแต่เฟิงเฉิงหมิงก็ยังไม่ค่อยวางใจตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าเป็นเพียงรอยขีดข่วนที่ผิวหนังไม่จำเป็นต้องใช้ยาเส้นด้วยซ้ำเขาจึงม้วนยาเส้นขึ้นมาสูบในเวลานี้แม้ยาหลายชนิดจะหายากแต่ก็ยังพอหาซื้อได้แต่ขอเพียงเป็นบาดแผลภายนอกที่ไม่เห็นกระดูกโดยทั่วไปก็จะใช้ยาเส้นโปะลงไปเป็นอันเสร็จเรื่องทั้งคนและสัตว์ต่างก็เป็นเช่นนี้ส่วนหวังอันก็วิ่งไปยังเลื่อนอย่างรวดเร็วไม่นานหวังอันก็ขับเลื่อนกลับมาถึงที่นี่และเพียงชั่วครู่เดียวนั้นเฟิงเฉิงหมิงก็ยิงปืนสังหารนกสาลิกาปากดำตัวใหญ่ไปหนึ่งตัว นกภูเขาใหญ่ที่ว่าก็คือนกสาลิกาปากดำหากเฟิงเฉิงหมิงไม่ยิงมันทิ้งอีกไม่นานฝูงนกสาลิกาปากดำก็จะถูกมันเรียกมาบินกันมาให้ว่อนนกสาลิกาปากดำมักจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่แต่สัตว์ชนิดนี้ก็เหมือนกับอีกาชอบส่งเสียงร้องเอะอะแถมเสียงยังดังมากโดยเฉพาะเวลาที่มันกินอาหารไม่มีทางเด็ดขาดที่จะกินไปพลางแล้วหุบปากไปพลางได้สัตว์ชนิดนี้นอกจากชื่อจะฟังดูดีแล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่น่ารักเลยสักนิดหวังอันหยิบขวานที่เมื่อวานใช้ขุดเสบียงในรังหมีดำออกมาจากกระสอบเขาไม่ได้พูดอะไรกับเฟิงเฉิงหมิงถอดถุงมือออกถมน้ำลายลงบนฝ่ามือทั้งสองข้างจากนั้นก็หยิบขวานขึ้นมาเล็งไปที่ต้นสนแดงยักษ์ย้ายขนาดสี่ห้าคนโอบแล้วเริ่มเหวี่ยงสุดแรงเกิดเนื้อไม้สนแดงนั้นแข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอมาเจอความหนาวเย็นของฤดูหนาวมันก็ยิ่งแข็งขึ้นไปอีกแข็งแบบสุดๆไปเลยแข็งโป๊กของจริงฟันไปได้สักพักหวังอันก็ปลดกระดุมเสื้อนวมออกไม่นานครึ่งชั่วโมงกว่าก็ผ่านไปหวังอันที่อยู่ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบยี่สิบกว่าองศากลับเหงื่อท่วมกางเกงไปหมดมองดูรอยบากที่ฟันลงไปหวังอันรู้สึกว่าตนเองเสียแรงไปเปล่า หาหะเป็นเพียงการลอกเปลือกไม้ออกมาเล็กน้อยแผลของต้นไม้นี้ถือเป็นแค่รอยถลอกแต่แผลของต้นไม้ที่มองมากลับเหมือนการเยาะเย้ยที่ไร้เสียงหวังอันเหวี่ยงขวานใส่แผลของต้นไม้อีกครั้งอีกประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาเฟิงเฉิงหมิงก็รับขวานมาสองน้าหลานไม่ได้พูดคุยกันเลยเฟิงเฉิงหมิงใช้ท่าทางเดียวกันเริ่มต้นการต่อสู้รอบใหม่อีกครั้งหวังอันมองดูรอยแผลที่ตนเองฟันไว้แล้วก็มองไปยังต้นไม้ยักษ์ย้ายต้นนี้คิ้วขมวดเข้าหากันจนเป็นร่องลึกปัญหาใหญ่ที่สุดคือต้นไม้นี้มันใหญ่เกินไปต่อให้ยืมเลื่อยยนต์ของป่าไม้มาก็คงยากที่จะตัดให้ขาดได้ในเร็ววันหากมีทางออกอื่นแม้เพียงน้อยนิดก็คงไม่มาต่อกรกับต้นสนแดงยักษ์ย้ายต้นนี้เขาเงยหน้าขึ้นมองซากลูกเสืออีกครั้งคิ้วก็คลายออกทันทีทันใดนั้นหวังอันก็รู้สึกหิวรู้สึกเหมือนท้องแฟบไปจนติดแผ่นหลังวิ่งมาทั้งเช้าและยังมาสู้กับต้นไม้อีกชั่วโมงกว่ามันใช้พลังงานมากจริง หาหะตอนที่ทำอยู่ไม่รู้สึกอะไรพอได้พักสักครู่ก็หิวจนทนไม่ไหวมองดูดวงอาทิตย์คงใกล้จะบ่ายโมงแล้วเก็บฟืนก่อไฟ หาหินมาสองก้อนเพื่อตั้งหม้อยิ่งรู้สึกถึงความสำคัญของขาตั้งหม้อกลับบ้านต้องไม่ลืมบอกพ่อสักคำคราวหน้าที่ไปขายเนื้ออย่าลืมแวะไปที่โรงตีเหล็กทำขาตั้งหม้อแบบพับได้สักอันแต่ละวันเหนื่อยแทบตายหิวแทบตายยังต้องมาแบกหินหนักอึ้งเพื่อต้มเลือดต้มน้ำคุ้นมือคุ้นไม้ก็นึกถึงหมูป่าตัวใหญ่นั้นขึ้นมาหรือจะแล่เนื้อสักชิ้นคราวนี้คงได้แต่กินหมั่นโถกับดื่มน้ำร้อนแล้วล่ะก่อไฟขึ้นอีกกองหมั่นโถแป้งสองสีที่เอามาตอนเช้าใช้กิ่งไม้เสียบปักไว้รอบๆกองไฟทีละอันหม้อเล็กเกินไปวางบนฝาได้ไม่เยอะไปหาต้นเมเปิลมาลอกเปลือกทำเสร็จก็เตรียมดื่มน้ำร้อนไม่อย่างนั้นเหงื่อที่เย็นชื่อเต็มกางเกงนี่คงจะชดเชยกลับมาไม่ได้สักพักน้ำก็เดือดใช้กิ่งไม้ยาวสองอันเกี่ยวหูหม้อทั้งสองข้างวางหม้อลงบนหิมะโดยตรงพร้อมกับเสียงฉ่าของหิมะน้ำเดือดในหม้อก็กลายเป็นน้ำอุ่นอย่างรวดเร็วท่านลุงกินข้าวได้แล้วเดี๋ยวค่อยดูต่อหวังอันตะโกนเรียกแล้วเตรียมกินข้าวหิวไส้กิ่วแล้วจริง หาหะเอ็งกินก่อนเลยเดี๋ยวเอ็งกินเสร็จแล้วข้าค่อยกินเฟิงเฉิงหมิงตอบเฟิงเฉิงหมิงฟันขวานไปอีกสองฉับแล้วพูดต่อเราสองคนหยุดโค่นต้นไม้ไม่ได้ไม่อย่างนั้นข้าว่าวันนี้เราสองคนคงโค่นต้นไม้ยักย้ายนี่ไม่สำเร็จแน่หวังอันได้ฟังก็มองไปที่ต้นไม้ยักย้ายอดไม่ได้ที่จะเหม่อลอยให้ตายสิต้องฟันไปถึงเมื่อไหร่ช่างมันเถอะ คิดอะไรไปก็ไร้ประโยชน์กินก่อนแล้วค่อยว่ากันรินน้ำร้อนนั่งยองๆข้างกองไฟแล้วเริ่มกินกินหมั่นโถดื่มน้ำร้อนไม่ได้ฝืดคอเลยสักนิดแค่ว่ามันจืดไปหน่อยแต่พอหยิบเกลือกับพริกป่นออกมาโรยบนหมั่นโถรสชาตินี้มันสุดยอดจริง หาหะเวลาคนเราหิวขอแค่เป็นของกินกินอะไรเข้าไปก็อร่อยทั้งนั้นหมั่นโถแป้งสองสีที่ใหญ่กว่ากำปั้นสองข้างรวมกันกินไปสามลูกยังไม่อิ่มมองดูหมั่นโถสามลูกที่เหลือเอาเถอะเดี๋ยวท่านลุงจะไม่พอกินหวังอันกับเฟิงเฉิงหมิงเข้าป่าอาหารจะเตรียมมาสองส่วนเสมอแม้ทั้งสองจะเป็นญาติกันแต่การที่ยอมสละเรื่องของตัวเองมาสอนเขาท่านลุงดีกับเขามากจริงๆแล้วสิ่งที่เขาควรทำคือการสำนึกในบุญคุณอาหารมื้อหนึ่งไม่ได้มีค่าอะไรมากแต่ต้องรู้จักปฏิบัติตนให้ถูกต้องอย่าให้คนอื่นรังเกียจแม้จะยังไม่อิ่มแต่ร่างกายก็กลับมาเปี่ยมด้วยพละกำลังเดินเข้าไปรับขวานมาแล้วเริ่มเหวี่ยงสุดแรงอีกครั้งเฟิงเฉิงหมิงกินข้าวเสร็จม้วนยาเส้นสูบพักสักครู่แล้วก็มารับช่วงต่อเป็นเช่นนี้สองน้าหลานผลัดกันทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายในที่สุดเมื่อท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวและดวงจันทร์ลอยสูงต้นไม้ยักย้ายต้นนี้ก็ทานทนไม่ไหวยอมล้มลงต่อหน้าสองน้าหลานอย่างไม่เต็มใจมองดูต้นไม้ยักย้ายล้มลงในใจของหวังอันกลับไม่มีความตื่นเต้นหรือดีใจเลยแม้แต่น้อยเหวี่ยงขวานสุดแรง ทั้งสองคนผลัดกันฟันอยู่ แปดเก้า ชั่วโมงไหล่และข้อศอกแทบจะไร้ความรู้สึกมือแทบจะยืดออกไม่ได้เกือบจะเหนื่อยจนร่างแทบพังแค่ยืนนิ่งๆอยู่สักพักในเสื้อนวมกางเกงนวมของเขาทั้งตัวก็เหมือนถูกสาดด้วยน้ำเย็นหนึ่งกระบวยแถมน้ำที่สาดก็สม่ำเสมอมากไม่มีส่วนไหนรอดพ้นลมหนาวพัดโชยมาโอ้ยให้ตายสิใครเอาตะเกียบน้ำแข็งมายัดใส่กางเกงข้าแบบนี้จะไปตื่นเต้นอะไรได้จะไปดีใจอะไรกันงานแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนควรทำแต่เมื่อมองดูลูกเสือตรงหน้าที่ขนสวยงามบนตัวแทบไม่มีบาดแผลใด ฮ่าฮ่าหวังอันก็รู้สึกขึ้นมาทันทีว่าต้นไม้ที่หนีบซากลูกเสือแบบนี้มาอีกสักต้นเขาก็สามารถจัดการให้เสร็จได้ก่อนฟ้าสางหลังจากเฟิงเฉิงหมิงเก็บซากลูกเสือเรียบร้อยแล้วทั้งสองคนก็เดินมาที่เลื่อนอย่างอ่อนแรงม้าตัวใหญ่กินหญ้าแห้งหมดแล้วทั้งสองคนเก็บกระสอบเก่าที่ใช้ใส่หญ้าแห้งกลัวสุนัขวิ่งมั่วจึงผูกพวกมันไว้กับเลื่อนแล้วขับเลื่อนไปยังซากหมูป่าลำบากล่ามาได้จะทิ้งไปได้อย่างไรในป่าเขายามค่ำคืนเช่นนี้เสียงร้องของสัตว์ต่างๆดังขึ้นสลับกันไปเสียงคำรามข่มขู่เสียงต่อสู้เสียงกรีดร้องโหยหวนยังมีเสียงนกเขาแมวเสียงอะไรก็มีไปหมดคนขี้ขลาดคงจะกลัวจนฉี่ราดเสียงนกเขาแมวร้องน่ารำคาญที่สุดฟังแล้วขนลุกไปทั้งตัวไม่รู้ว่านกเขาแมวตัวนี้ไม่ไปจับหนูมาร้องเอะอะไรอยู่ตรงนี้เมื่อใกล้จะถึงที่หมายสุนัขทั้งสี่ตัวก็เห่าขึ้นมาอีกแถมยังทำท่าเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจม้าตัวใหญ่ก็เริ่มควบคุมไม่อยู่เริ่มมีอาการตื่นตระหนกแต่โชคดีที่เพียงครู่เดียวม้าตัวใหญ่ก็กลับมาเป็นปกติทั้งสองคนเหนื่อยจนแทบขยับตัวไม่ไหวไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นแต่เสียงเห่าของสุนัขและท่าทีผิดปกติของม้าบ่งบอกชัดเจนว่ามีอันตรายอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่าให้ตายสิแต่ละวันไม่มีเรื่องสงบสุขเลยหวังอันรู้ว่ามีอันตรายสติก็ตื่นตัวขึ้นมาทันทีรีบยกปืนขึ้นเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้าแต่ร่างกายกลับไม่ค่อยมีแรงแขนทั้งสองข้างที่เหวี่ยงขวานจนหมดแรงในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้กลับอ่อนแรงลงเขาเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อนวมโดยไม่รู้ตัวปืนพกห้าสิบสี่ความรู้สึกปลอดภัยก็พลันพุ่งสูงขึ้นตั้งแต่ได้ปืนพกห้าสิบสี่กระบอกนี้มาหวังอันแทบจะไม่เคยปล่อยให้ห่างตัวยกเว้นตอนนอนส่วนใหญ่เป็นเพราะถูกสองกลุ่มนั้นพวกโจรที่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วทำให้ขวัญหนีดีฝ่อเฟิงเฉิงหมิงที่สังเกตเห็นความผิดปกติก็หยิบปืนขึ้นมาด้วยมือขวาตั้งนานแล้วสั่งให้ม้าตัวใหญ่หยุดทั้งสองคนลงจากเลื่อนยืนอย่างระแวดระวังอยู่ข้างเลื่อนพลางมองไปรอบ หาหะใต้แสงจันทร์สองน้าหลานมีสีหน้าเคร่งขรึมมองไปยังข้างๆซากหมูป่าที่ไม่ไกลนะมีดวงตาสีเขียววาววับห้าหกคู่กำลังมองมาทางนี้ในพงหญ้าทั้งสองข้างก็มีดวงตาแบบเดียวกันอีกหลายคู่กำลังมองมาทางนี้ฝูงหมาป่าหรือว่าเป็นฝูงหมาป่าขนาดใหญ่หมาป่าในภูเขาโดยทั่วไปจะรวมตัวกันเป็นฝูงหลังจากเข้าสู่ฤดูหนาวเพราะหิมะปกคลุมทั่วทั้งภูเขาการล่าเหยื่อจึงกลายเป็นเรื่องยากขึ้นดังนั้นหมาป่าจึงเริ่มรวมกลุ่มกันเพื่อความอยู่รอดจนกระทั่งเมื่อฤดูใบไม้ผลิกลับมาเมื่อหิมะลายทั่วทั้งภูเขาเต็มไปด้วยสีเขียวฝูงหมาป่าก็จะค่อยๆแยกย้ายกันไปล่าเหยื่อปกติแล้วจะเป็นหมาป่าสันโดสอหรือไม่ก็เป็นหมาป่าตัวผู้ตัวเมียหนึ่งคู่น้อยมากที่จะมีเกินห้าตัวอยู่ด้วยกันแม้แต่ในฤดูหนาวหลังจากที่รวมฝูงแล้วปกติก็จะมีแค่ หกเจ็ด ตัวหรือภายในสิบตัวแต่ฝูงหมาป่ารอบๆนี้ต้องมีสิบกว่าตัวแน่ หาหะแม้จะเป็นฤดูหนาวก็ถือว่าเป็นฝูงหมาป่าที่มีขนาดใหญ่มากแล้วฝูงหมาป่าที่สามารถรวบรวมได้มากขนาดนี้มันไม่ปกติเอาเสียเลยในฝูงหมาป่านี้ต้องมีจะฝูงอยู่แน่นอนเรื่องหมูป่าคงไม่ต้องคิดถึงแล้วปัญหาในตอนนี้คืออยากจะหนีก็หนีไม่ได้คราวนี้เจอปัญหาใหญ่เข้าให้แล้วความดุร้ายและเจ้าเล่ห์ของหมาป่าคนบนภูเขาทุกคนต่างรู้ดีขอเพียงคุณกล้าวิ่งหนี พวกมันจะกรูกันเข้ามาอย่างแน่นอนในภูเขาแห่งนี้มีเพียงเสือโคร่งและหมีดำตัวเต็มวัยเท่านั้นที่ไม่เกรงกลัวฝูงสัตว์พวกนี้อย่างเสือดาว หรือหมีดำที่ยังไม่โตเต็มวัยล้วนต้องหลีกเลี่ยงฝูงสัตว์พวกนี้หมีดำที่ยังไม่โตเต็มวัยสามารถเมินเฉยต่อสุนัขล่าเนื้อได้แต่กลับกลัวฝูงหมาป่าแรงกัดของสุนัขและหมาป่ารวมถึงความแหลมคมของเขี้ยวนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเฟิงเฉิงหมิงไม่ยิงปืนเพื่อขู่หมาป่าหวังอันก็ไม่ได้ทำเช่นกันเพราะเฟิงเฉิงหมิงเคยบอกว่าหากฝูงหมาป่าไม่ได้กำลังกินอาหารการยิงปืนอาจทำให้หมาป่าตกใจหนีไปได้แต่หากหมาป่ากำลังกินอาหารระดับความหวงอาหารของพวกมันแม้เสือโคร่งจะมาก็ต้องสู้กันสักตั้งก่อนแม้จะสู้เสือโคร่งไม่ได้แน่นอนแต่หมาป่าก็กล้าที่จะสู้แต่ก็นั่นก็เป็นเพียงคำพูดเท่านั้นในภูเขานี้กี่ปีมาแล้วที่ไม่เคยได้ยินใครพูดว่ามีเสือโคร่งอีกอย่างก็ไม่เคยมีใครเห็นฝูงหมาป่าสู้กับเสือโคร่งสถานการณ์ในตอนนี้มันย่ำแย่มากท่านลุงสู้เธอสถานการณ์แบบนี้หนีไม่รอดหรอกไม่ต้องคิดอะไรแล้วหวังอันกดเสียงต่ำถามเฟิงเฉิงหมิงด้วยสีหน้าจริงจังติดดาบปลายปืน เตรียมมีดให้พร้อมเล็งที่ตาแล้วยิงเราสองน้าหลานจะรอดชีวิตได้หรือไม่พูดถึงตรงนี้เฟิงเฉิงหมิงก็ไม่พูดต่อคิดสักพักแล้วจึงพูดต่อก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วอากาศแจ่มใสลมอ่อน หาหะท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวดวงจันทร์ลอยสูงถึงได้ซวยบรรลัยแบบนี้ไงทั้งสองคนไม่ได้ตัดไม้มาทำคบเพลิงถ้ามีคบเพลิงยังพอจะขู่หมาป่าได้ตอนนี้ในมือก็มีปืนจะไปกลัวอะไรประเด็นคือไม่ว่าคุณจะกลัวหรือไม่มันก็จะกัดคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นสู้ให้มันจบจบ ไปฝูงหมาป่ากำลังค่อยๆเข้ามาใกล้ดูเหมือนต้องการสร้างวงล้อมที่สมบูรณ์แล้วค่อยเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ทั้งสองคนพูดจบก็ไม่ลังเลอีกต่อไปยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปที่หมาป่าสองสามตัวด้านข้างและลั่นไกก่อนปัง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 เนื่องจากมุมหากหมาป่าเอียงหัวก็จะมองไม่เห็นดวงตาสีเขียววาวับแม้ว่าแสงจันทร์จะสว่างมากแต่หมาป่าและพุ่มไม้โดยรอบพงหญ้าอะไรต่างๆอยู่รวมกันล้วนเป็นเงาดำมืดมัวจึงหันปากกระบอกปืนไปยังด้านหน้าเล็งไปที่หมาป่าที่พุ่งเข้ามาหลังจากได้ยินเสียงปืนแล้วลั่นไกอีกครั้ง ปัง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 เสียงปืนดังขึ้นเป็นชุดกระสุนสิบนัดของแต่ละคนถูกยิงออกไปจนหมดยังไม่ทันได้เปลี่ยนกระสุนหมาป่าห้าตัวก็มาถึงตรงหน้าแล้วให้ตายสิเจ้าพวกสัตว์ป่าพวกนี้วิ่งเร็วอะไรขนาดนี้แต่หมาป่าได้กระโจนเข้ามาแล้วเฟิงเฉิงหมิงใช้ดาบปลายปืนแทงหมาป่าโดยตรงหวังอันไม่ลังเลที่จะโยนปืนห้าสิบหกกึ่งอัตโนมัติทิ้งไปแล้วควักปืนพกห้าสิบสี่ออกมาหมาป่าอีกสามตัวก็มาถึงเมื่อครู่กระสุนยี่สิบนัดของทั้งสองคนดูเหมือนจะไม่ได้สร้างความเสียหายให้ฝูงหมาป่ามากนักทั้งสองคนไม่สนใจแล้วว่าจะมีมากี่ตัวไม่มีเวลาไปดูเรื่องตรงหน้าก็ยุ่งจนรับไม่ไหวแล้วเพราะฝูงหมาป่ามาอย่างกระทันหันเกินไปทั้งสองคนไม่ทันได้ปลดม้าออกจากเลื่อนและไม่ทันได้ปล่อยสุนัขออกจากเลื่อนม้าตัวผู้ที่ยังไม่ได้ตอนนั้นสุดยอดจริง หาหะไม่เกรงกลัวหมาป่าเลยแม้แต่น้อยมันเตะดีดหลังไม่หยุดบางครั้งก็พยายามจะงับหมาป่าแต่ก็พลาดไปแต่เพื่อหลบการถูกหมาป่ากัดมันก็ลากเลื่อนวิ่งไปทั่วสุนัขสี่ตัวที่ถูกผูกไว้กับเลื่อนถือว่าโชคร้ายไม่สามารถสู้กับหมาป่าได้ในทันทีกลับถูกเลื่อนลากไปบางครั้งก็ถูกเลื่อนดึงจนล้มแต่เพราะการผูกสุนัขล่าเนื้อจะใช้เชือกคล้องคอไว้เป็นห่วงเมื่อสุนัขวิ่งไปข้างหน้าเชือกดึงไปข้างหลังจะไม่หลุดแน่นอนแต่เมื่อสุนัขถอยหลัง เชือกดึงไปข้างหน้าห่วงเชือกนี้จะเคลื่อนผ่านหัวของสุนัขแล้วหลุดออกมา ดังนั้นสุนัขทั้งสี่ตัวจึงเป็นอิสระทีละตัวเมื่อพบว่าเจ้านายกำลังต่อสู้กับหมาป่ายังจะรออะไรอยู่อีกถูกเลื่อนลากไปไกลพอสมควรสุนัขทั้งสี่ตัวก็วิ่งกลับมาอย่างบ้าคลั่งสุนัขทั้งสี่ตัวรู้กำลังของตนเองดีพวกมันรวมใจกันพุ่งเข้าใส่หมาป่าตัวหนึ่งที่กำลังกัดแขนของเฟิงเฉิงหมิงกระโจนเข้าใส่ กัดแล้วช่วยกันดึงไปอีกทางหนึ่งนี่เป็นการสร้างโอกาสให้กับเฟิงเฉิงหมิงด้วยดาบปลายปืนแทงเข้าไปที่คอของหมาป่าอีกตัวไม่มีเวลาดูว่ามันตายหรือยังก็เริ่มต่อสู้กับหมาป่าอีกตัวที่พุ่งเข้ามาในขณะนั้นหมาป่าตัวหนึ่งพุ่งเข้าใส่หัวของหวังอันตอนนี้หวังอันอะดรีนาลีนหลั่งพลุ่งพล่านไหล่และข้อศอกไม่เจ็บแล้วมือก็กลับมาคล่องแคล่วพละกำลังในร่างกายก็กลับคืนมาทั้งหมดทันใดนั้นก็ตะโกนลั่นไอสัตว์เอ๋ยเอาปืนพกห้าสิบสี่จ่อใต้คางหมาป่าแล้วลั่นไกเสียงปืนดังขึ้นปังหนึ่งนัดหมาป่าตัวนั้นก็ล้มฟุบลงแทบเท้าของหวังอันหมาป่าอีกสองตัวได้ยินเสียงปืนก็ชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นก็กระโจนเข้ามาจากทางซ้ายและขวาหวังอันเลือดขึ้นหน้าใช้แขนซ้ายป้องกันหมาป่าหมาป่าที่หนักกว่าร้อยชั่งพุ่งเข้ามาผลักหวังอันถอยหลังไปสองก้าวแขนซ้ายก็ถูกหมาป่ากัดโชคดีที่หมาป่าทางขวาอยู่ห่างไปแค่เมตรเดียวปืนพกห้าสิบสี่ไม่จำเป็นต้องเล็งเสียงปืนดังขึ้นปังหนึ่งนัดหมาป่าทางขวาก็ล้มลงทางด้านซ้ายหมาป่าที่กัดแขนของหวังอันนั้นกัดแน่นจริง หาหะข้างในเป็นเสื้อนวมหนาข้างนอกเป็นเสื้อคลุมนวมเสื้อหนาสองชั้นถูกกัดทะลุทั้งหมดแต่หวังอันตอนนี้อยู่ในสภาวะที่อะดรีนาลีนพลุ่งพล่านอีกทั้งยังใส่เสื้อผ้าหนาจึงไม่รู้สึกเจ็บปวดมากนักแขนซ้ายพยายามสะบัดหมาป่าออกแต่ก็ไม่สำเร็จหมาป่าตัวนี้กัดแขนซ้ายไว้แน่นและหนักมากมือขวาที่ถือปืนพกห้าสิบสี่จ่อเข้าที่หัวของหมาป่าโดยตรงแล้วยิงออกไปทันทีเสียงปืนดังขึ้นอีกปังหนึ่งนัดหมาป่าก็ตายแต่เขี้ยวใหญ่ทั้งสี่ของหมาป่าตัวนี้ยังคงฝังอยู่ในเสื้อนวมที่แขนซ้ายของหวังอันหวังอันใช้แรงผลักออกไปได้ยินเสียงแควกแขนเสื้อนวมด้านซ้ายก็เผยให้เห็นนุ่นด้านในแขนซ้ายกลายเป็นสภาพรังนุ่นที่ยุ่ยเขยอะค่ะฝูงหมาป่าเวลาโจมตีโดยทั่วไปหลังจากสูญเสียอย่างหนักก็จะหวาดกลัวและถอยหนีแต่ฝูงหมาป่าที่มีจะฝูงนำทัพจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงไม่สนใจอะไรทั้งนั้นพุ่งเข้าใส่ไม่หยุดยั้งไม่ให้เหยื่อของพวกมันมีโอกาสได้หายใจเลยแม้แต่น้อยหวังอันถือปืนพกห้าสิบสี่ในมือขวามองซ้ายมองขวาพบว่าในที่สุดก็ไม่มีหมาป่าตัวไหนจะโจมตีเขาอีกแต่กลับพบว่าที่แขนทั้งสองข้างและหน้าอกของเฟิงเฉิงหมิงเต็มไปด้วยนุ่นที่ทะลักออกมากำลังใช้ปืนที่ติดดาบปลายปืนคุมเชิงอยู่กับหมาป่าตัวหนึ่งและข้างๆเขายังมีหมาป่าอีกตัวนอนอยู่หวังอันยกปืนขึ้นเล็งไปที่หมาป่าที่กำลังแยกเขี้ยวคุมเชิงกับเฟิงเฉิงหมิงแล้วยิงไปหนึ่งนัด ตอนนี้อะดรีนาลีนของหวังอันก็ใกล้จะหมดแล้วเขาเดินไปที่หมาป่าที่นอนอยู่และยิงเข้าที่หัวอีกหนึ่งนัดเห็นหมาป่าสองตัวกำลังไล่ตามม้าที่ลากเลื่อนอยู่วิ่งวนไปมา ได้ยินเสียงปืนหมาป่าสองตัวที่ไล่ตามม้าใหญ่ดูเหมือนจะสังเกตเห็นความผิดปกติจึงวิ่งหายเข้าไปในป่าหนีไปโดยตรงไม่ต้องไปสนใจแล้วแล้วก็เห็นสุนัขสี่ตัวกำลังจะฉีกหมาป่าตัวหนึ่งเป็นชิ้น หาหะส่วนหมาป่าที่ถูกสุนัขสี่ตัวรุมถึงก็หายใจรวยรินแล้วตัวนี้ก็ไม่ต้องสนใจเช่นกันแล้วก็หยิบปืนที่โยนทิ้งไว้ขึ้นมาทั้งสองคนไม่ใครพูดอะไรแล้วก็นั่งแหมะลงบนพื้นหิมะโดยตรงทั้งสองคนใช้มือที่สั่นเทาบรรจุกระสุนใส่ปืนจนเต็มจากนั้นเฟิงเฉิงหมิงก็ม้วนยาเส้นขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทาจุดไม้ขีดไฟหลายครั้งก็ไม่ติดเพราะการโค่นต้นไม้ทั้งสองคนที่ยังไม่ทันฟื้นตัวก็กลับมาเหนื่อยจนร่างแทบพังอีกครั้งหลังจากนั้นนานมาก เฟิงเฉิงหมิงก็ถามปืนพกของแกมาจากไหนใช้สู้ระยะประชิดได้ดีจริง หาหะจริงๆแล้วตอนที่ได้ยินเสียงปืนนัดแรกแม้ว่าเฟิงเฉิงหมิงกำลังสู้กับหมาป่าตรงหน้าแต่ในใจก็สงสัยมากเพราะปืนของทั้งสองคนไม่มีกระสุนแล้วอย่างชัดเจนแต่หวังอันกลับมีเสียงปืนดังขึ้นแต่ก็ไม่มีเวลาคิดมากเพราะสถานการณ์ในตอนนั้นไม่อนุญาตให้เขาวอกแวกหากคิดมากแค่เผลอไปนิดเดียวก็ต้องตายด้วยคมเขี้ยวหมาป่าแล้วหวังอันคิดอยู่นาน แม้ท่านลุงจะไม่ใช่คนนอกแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะไม่พูดความจริงแม้ว่าตอนนี้จะมีคนเลวมากมายและสถานการณ์ตอนนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของเขาแต่นี่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะฆ่าคนได้ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามเรื่องที่มีคนตายหากไม่รายงานก็แล้วไปแต่ถ้ารายงานออกไปล้วนเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นในมือของเขามีถึงเจ็ดชีวิตไม่ว่าพวกนั้นจะโหดร้ายและสมควรตายแค่ไหนก็ไม่ควรจะเป็นเขาที่ลงมือฆ่าแต่พูดอีกอย่างก็คือถ้าไม่ถึงที่สุดใครจะว่างไปฆ่าคนเล่นกันเมื่อคิดถึงตรงนี้หวังอันก็พูดหน้าไม่แดงใจไม่สั่นว่าตอนที่อยู่เหลวไหลในตัวอำเภอเคยช่วยเพื่อนคนหนึ่งไว้เขาก็เลยให้ฆ่ามาเฟิงเฉิงหมิงไม่ได้สงสัยเลยแม้แต่น้อยในยุคนี้ปืนเป็นเรื่องที่แพร่หลายมากไม่มีใครถือเป็นเรื่องใหญ่เลยเจ้านี่ดีจริง หาหะวันนี้โชคดีที่มีปืนพกของแกไม่อย่างนั้นเราสองน้าหลานอาจจะต้องนอนตายอยู่ที่นี่เฟิงเฉิงหมิงถอนหายใจแล้วพูดที่จริงแล้วหวังอันก็รู้สึกเช่นเดียวกันปืนพกห้าสิบสี่นี้สู้ระยะประชิดแทบจะไร้เทียมทานอานุภาพร้ายแรงความแม่นยำดียิงหัวหมาป่านัดเดียวอยู่มองปืนพกห้าสิบสี่ในมือความคิดก็สับสนวุ่นวายคิดว่าตนเองเกิดใหม่กลับมาก็เป็นเวลาพอสมควรแล้วสวรรค์ให้เขาเกิดใหม่กลับมาดูเหมือนจะไม่มีเรื่องดีๆเลยไม่ใช่ว่าพวกโจรมาหาให้เขาฆ่าก็คงเป็นพวกมันที่เบื่อชีวิตอยากตายแล้วอย่างไรก็ตามก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนดีแต่กลับทำแต่เรื่องกำจัดภัยให้ชาวบ้านและทำให้ตัวเองกลายเป็นเหมือนคนบ้าที่พกปืนติดตัวทุกวันความคิดล่องลอยไปแล้วก็นึกถึงมู่เสวียฉินและเซินเวยคนหนึ่งคือคนที่อยู่ในใจเขาตลอดไปอีกคนคือความเสียดายที่ไม่ได้ช่วยในชาติก่อนที่จริงแล้วพูดให้ถึงที่สุดมันก็เป็นเพราะตัณหาเท่านั้นไม่อย่างนั้นในหมู่บ้านมีแม่ไม้สาวตั้งหลายคนทำไมถึงมีแค่เซินเวยที่เป็นความเสียดายของเขาไม่มีเหตุผลอื่นก็เป็นเพราะอยากได้ร่างกายของนางวันนี้ที่เผชิญหน้ากับฝูงหมาป่าเป็นตายเท่ากันแม้จะต่อสู้อย่างกล้าหาญและในที่สุดก็โชคดีที่ไม่ตายด้วยคมเขี้ยวหมาป่าแต่ก็ทำให้หวังอันนึกถึงคติประจำใจของตนเองอีกครั้งอยู่อย่างอิสเรสี มีความสุขจนวันตายชีวิตคนเรามีไม่กี่สิบปีต้องสนุกกับชีวิตให้เต็มที่จะต้องไม่ทิ้งความเสียใจไว้เด็ดขาดมู่เสวี่ยฉินเป็นภรรยาของเขาแล้วต้องทนุถนอมอย่างแน่นอนส่วนเซินเวยนั้นก็ได้มาแล้วแถมยังเป็นนางที่เสนอตัวให้เองคิดอย่างไรก็ไม่ควรปล่อยนางไปเดิมทีมันเป็นสิ่งที่นางปรารถนาแต่ไม่ได้มาส่วนเขาก็ยินดีรับไว้การยอมแพ้ไปไม่เท่ากับว่าชีวิตขาดความสุขครั้งใหญ่ไปหรอกหรืออีกทั้งด้วยแผนการและเล่ห์เหลี่ยมของเขานางก็ไม่กล้าขัดขืนจะมีแต่เชื่อฟังอย่างว่าง่ายขอเพียงเขาทำให้นางมีชีวิตที่ดีนั่นก็ถือเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องที่สัญญากับมู่เสวี่ยฉินเกี่ยวกับเซินเวยนั้นสำหรับคนที่มีชาติก่อนครึ่งชีวิตแรกอยู่ในแก๊งมาเฟียและครึ่งชีวิตหลังอยู่ในคุกเป็นคนเลือดเย็นเห็นแก่ตัวนิสัยก็แย่มากคนแบบนี้แหละถึงจะเรียกว่าคนดังนั้นที่เคยพูดอะไรไว้เคยรับประกันอะไรไว้สิ่งเหล่านี้มันจะมีความหมายอะไรกันท่าแท้ของผู้ชายสายตากวาดไปมาเมื่อเห็นซากหมาป่าหลายตัวก็ทำให้หวังอันนึกถึงคำพูดของแม่ในวันนั้นกล้าอวดดีก็ยิงมันซะคำพูดของหลิวเสี่ยวหลันนั้นถูกต้องจริง หาหะดูจากซากหมาป่าพวกนี้ก็รู้แล้วกล้าอวดดีก็แค่ถามว่าจะยิงให้ตายได้ไหมก็จบเรื่องการพกปืนพกนี้ติดตัวตลอดเวลาแม้จะดูบ้าไปหน่อยแต่ก็เป็นการเตรียมพร้อมไว้ไม่เสียหายไม่อย่างนั้นวันนี้คงอันตรายจริง หาหะอาจจะต้องเสียชาติเกิดใหม่ครั้งนี้ไปโดยเปล่าประโยชน์ทั้งสองคนฟื้นสติกลับมาก็ไม่กล้าถอดเสื้อเพื่อตรวจบาดแผลในค่ำคืนที่หนาวเหน็บเช่นนี้ อุณหภูมิอย่างน้อยก็ติดลบสามสิบกว่าองศาจูงม้าตัวใหญ่ที่วิ่งไปไกลกลับมาผูกไว้กับพุ่มไม้หญ้าแห้งกินหมดแล้วปล่อยให้มันแทะเล็มยอดอ่อนกินไปบ้างส่วนซากหมาป่าพวกนั้นและหมูป่าที่ถูกหมาป่ากินไปเหลือเท่าไหร่นั้นทั้งสองคนขี้เกียจเกินกว่าจะชายตามองเหนื่อยเกินไปแล้วอย่างไรก็ไม่หายไปไหนรีบเก็บฟืนแห้งมาก่อไฟกองใหญ่สองกองนั่งพิงหลังกันพลางมองกองไฟทั้งไม่หนาวและปลอดภัยสุนัขสี่ตัวฉีกหมาป่าจนพอใจแล้วคาดว่าบนตัวหมาป่านั้นคงไม่มีส่วนไหนดีแล้วอย่างไรก็ตามทั้งสองคนก็ไม่มีอารมณ์จะไปดูที่น่าทึ่งคือไม่มีสุนัขตัวไหนกล้ากินเนื้อหมาป่าหลังจากกัดหมาป่าจนตายก็พากันวิ่งมานอนอยู่ข้างๆเฟิงเฉิงหมิงบนตัวของสุนัขทั้งสี่ตัว นอกจากจะมีรอยเลือดเพิ่มขึ้นมาอีกหลายรอยก็แทบไม่เป็นอะไรเลยพอร่างกายอบอุ่นขึ้นทั้งสองคนก็ตรวจบาดแผลหวังอันมีเพียงแขนซ้ายที่ถูกเขี้ยวหมาป่ากัดเป็นรูสี่รูโรยยาเส้นลงไปก็เสร็จเรื่องเฟิงเฉิงหมิงดูท่าทางย่ำแย่ทั่วทั้งตัวเต็มไปด้วยนุ่นที่จริงแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากเพียงแต่บนแขนซ้ายขวามีรูที่ถูกหมาป่ากัดข้างละสี่รูและรอยขีดข่วนเล็กๆจากคมเขี้ยวหมาป่าคนบนภูเขาสวมเสื้อผ้าหนามากปัญหาจึงไม่ใหญ่ก็เป็นเรื่องที่ใช้แค่ยาเส้นหนึ่งกำมือคนในภูเขาแข็งแกร่งมากรูและรอยแผลพวกนี้ยังไม่นับว่าเป็นแผลเล็กๆด้วยซ้ำก็เหมือนกับมือถลอกไม่ได้แตกต่างกันมากทุกคนไม่รู้และไม่มีเรื่องที่ต้องกลัวโรคนี้หรือกลัวโรคยากๆนั่นเมื่อหวังอันอยากจะต้มน้ำดื่มก็เพิ่งพบว่าของทั้งหมดบนเลื่อนรวมถึงกระสอบที่ใส่ซากลูกเสือหายไปหมดแล้วบอกกับเฟิงเฉิงหมิงคำหนึ่งทั้งสองคนก็อยู่ใต้แสงจันทร์อีกครั้งค้นหาของอยู่นานในค่ำคืนมืดมิดเช่นนี้ยากลำบากกว่าจะหาหินสองก้อนมาตั้งหม้อต้มน้ำได้ สิ่งนี้ยิ่งทำให้หวังอันตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำขาตั้งหม้อสักอันลากซากหมาป่ามาตัวหนึ่งอย่างส่ง หาหะผ่าท้องเอาเลือดออกแล่เนื้อแล้วก็ให้สุนัขกินไปด้วยแล้วก็คุยถ่านที่มอดไปครึ่งหนึ่งออกมาไก่ป่าโง่สองตัวที่เอามาเมื่อเช้ากลบฝังลงในกองถ่านอย่างระมัดระวังแบบนี้พอสุกแล้วก็ฉีกหนังที่ไม่เกรียมออกไส้ไก่เครื่องในไก่กึ๋นไก่โยนทิ้งไปหัวใจตับไตกินได้หมดโรยเกลือกับพริกป่นนิดหน่อยยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เพราะกินแบบนี้มันสะดวกกว่าแข็งจนเป็นน้ำแข็งแกะไม่ออกไม่อย่างนั้นของสิ่งนี้ต้มซุปอร่อยกว่าเนื้อหมาป่าเยอะวันหนึ่งผ่านไปไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายเก็บเกี่ยวได้ค่อนข้างดีแต่ดวงซวยนี่ก็เกินไปหน่อยถึงกับเจอฝูงหมาป่าได้หนังหมาป่าราคาถูกกว่าหนังจิ้งจอกครึ่งหนึ่งแต่โชคดีที่วันนี้ได้มาจำนวนไม่น้อยก็ขายได้เงินไม่น้อยถือเป็นการชดเชยความโชคร้ายครึ่งชั่วโมงต่อมาไก่ป่าสุกแล้วทั้งสองคนตอนนี้หนาวมากจึงไม่กลัวร้อนฉีกหนังไม่เกรียมออกทั้งหมดเผยให้เห็นเนื้อสีแดงสดฉีกขาไก่ป่ามากัดคำหนึ่งช่างเป็นรสชาติสวรรค์บนดินอร่อยมากจริง หาหะไก่ป่ามันเทศฝังในถ่านไฟเป็นวิธีทำอาหารที่เด็กชนบทนิยมทำกันมากที่สุดไก่ป่าไก่ป่าตัวเล็กนกที่ไม่รู้จักชื่อ นกกระทา นกสาลิกาปากดำ ปลาไอ้ตาโตมันฝรั่ง มันเทศข้าวโพดดิบที่ยังไม่สุก เป็นต้นล้วนเอามาฝังแบบนี้ได้พอสุกแล้วอร่อยสุด หาหะโดยเฉพาะไอ้ตาโตตอนย่างจะมีน้ำมันออกมาชา หาหะสำหรับเด็กๆที่ไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์ยิ่งเป็นอาหารแก้ความอยากเพียงแต่การจะจับไอ้ตาโตได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสรุปคือในชนบทขอเพียงเป็นของที่กินได้ทุกสิ่งล้วนเอามาฝังในถ่านไฟได้ทุกคนก็เติบโตมาแบบนี้กินไก่ป่าเสร็จเนื้อหมาป่าก็สุกแล้วเพื่อให้สุกเร็วเนื้อจึงหั่นบางมากกินแล้วก็ไม่เลวคล้ายกับเนื้อจิ้งจอกอย่างไรก็ตามก็กินกันจนอิ่มบนน้ำแกงเนื้อเต็มไปด้วยฟองเลือดที่สุกแล้วแต่ก็ไม่มีใครสนใจเรื่องพวกนี้ดื่มจนหมดไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวพอกินอิ่มดื่มอิ่มก็ไม่เหนื่อยล้าขนาดนั้นแล้วมองดูหมูป่าที่เหลือแต่โครงกระดูกก็ไม่เอาแล้วทั้งสองคนเริ่มเก็บรวบรวมของที่ยึดมาได้ใต้แสงจันทร์ซึ่งก็คือซากหมาป่า ลากมารวมกันทั้งหมดสิบสาม ตัวไม่นึกเลยว่าปืนกึ่งอัตโนมัติสองกระบอกรวมยี่สิบ นัดจะทำให้ฝูงหมาป่าสูญเสียไม่น้อยเลยหมาป่าถูกยิงตายไปทั้งหมดเจ็ดตัวแม้แต่เฟิงเฉิงหมิงพรานเฒ่าก็ยังไม่เข้าใจฝูงหมาป่าสิบห้าตัวนี้ทำไมถึงได้ดูร้ายขนาดนี้ตายไปเจ็ดตัวแล้วก็ยังพุ่งเข้ามาสุดท้ายหนีรอดไปได้แค่สองตัวการแลกเปลี่ยนครั้งนี้มันไม่คุ้มค่าเอาเสียเลยแต่ขณะที่ทั้งสองคนกำลังลากซากหมาป่าขึ้นเลื่อนก็พบว่ามีตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่าตัวอื่นๆมากตัดสินจากรอยกระสุนก็คือตัวสุดท้ายที่คุมเชิงกับเฟิงเฉิงหมิงแต่ถูกหวังอันยิงตายหลังจากหมาป่าตัวนี้ถูกยิงตายสองตัวสุดท้ายก็หนีไปข้อสงสัยนี้ก็มีคำตอบแล้วจะฝูงอยู่ในฝูงหมาป่าจะฝูงตายฝูงก็แตกฝูงหมาป่าที่มีจะฝูงจะมีความสามัคคีที่หาใดเปรียบไม่ได้ทำได้ถึงขั้นไม่กลัวตายจริง หาหะเก็บซากหมาป่าเสร็จทั้งสองคนก็ตัดกิ่งสนสดมาอีกมากมายเพื่อก่อไฟให้ความอบอุ่นต่อกิ่งสนในตอนนี้มีแต่ควันเยอะแต่กลับเผาไม่ได้นานกว่าฟืนแห้งในป่าลึกแห่งนี้ตอนกลางคืนยอมอยู่ที่นี่ก่อไฟให้ความอบอุ่นดีกว่าพยายามเดินทางกลับบ้านตอนกลางคืนทั้งสองคนนั่งพิงหลังกันแล้วก็หลับไปมีสุนัขอยู่ไม่ต้องกังวลเรื่องการระวังภัยสุนัขล่าเนื้อคือยามเฝ้าระวังที่ดีที่สุดในที่ลึกของภูเขาแห่งนี้พวกโจรป่าก็คงไม่อยู่ในที่อันตรายเช่นนี้เพื่อเอาชีวิตรอดจึงไม่มีที่หลบภัยของโจรป่าไม่อย่างนั้นการค้างคืนสักคืนคงจะสบายกว่านี้มากกลางดึกพอหนาวจนตื่นทั้งสองคนก็ลุกขึ้นมาก่อไฟเป็นครั้งคราวก็ทนอยู่แบบนั้นจนถึงเช้าความรู้สึกของการค้างคืนเช่นนี้สำหรับคนล่าสัตว์แล้วถือเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรที่ไม่คุ้นเคยก็ไม่เป็นอะไร